สวัสดีครับ ช่องอริยชน ชาแนลนะครับ อัปเดตการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธกันนะครับ วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 หลวงตาบุญชื่นได้เดินจาริกธุดงค์ออกจากวัดทุ่งขนาน เขตจังหวัดจันทบุรี เดินธุดงค์ประมาณ 34 กิโลเมตร จนถึงบ้านคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว แม้ว่าในวันนี้อากาศจะร้อน แต่กลุ่มคนที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงตา ก็มารอชมบารมีและกราบหลวงตาตลอดเส้นทาง เหมือนทุกๆที่ที่ผ่านมา คืนนี้หลวงตาได้พักจำวัดณวัดคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ส่วนกำหนดการในวันพรุ่งนี้นั้นจะออกเดินธุดงค์จากวัดคลองหาด มุ่งหน้าสู่พื้นที่อำเภอวัฒนานครต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบารมีหลวงปู่บุญชื่นคุ้มครองขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะครับ